สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ สัจจะโจร สัจจะการเมือง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ครับ วันนี้หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันอาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชาคืออะไร อาสาฬหะเป็นชื่อเดือนในอินเดียตามปฏิทินจันทรคติ ตรงกับวันเพ็ญเดือนแปดของไทย ซึ่งตกในช่วงเดือนกรกฎาคม แต่ถ้าปีไหนมีเดือนแปดสองหนก็จะตรงกับเดือนสิงหาคมของปีนี้เป็นต้น ในวันอาสาฬหะนี้ย้อนไป สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ปี ณ พุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ใต้ต้นพระศรีโพธิ์ณพุทธคยา เป็นพระสัพพัญญูเมื่อวันเพ็ญกลางเดือนหก คือพระองค์ตรัสรู้สรรพสิ่งท่วนไตรโลก ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตด้วยพระองค์เองโดยชอบโดยสมบูรณ์แล้ว ณวันอาสาฬหะนั้น ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสีสถานที่นี้ ทุกคนที่เคยไปสักการะสังเวชนียสถานที่อินเดียต้องไปอยู่แล้ว ที่นี่พระองค์ทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรก คือธรรมจักกัปปวัตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ที่เคยอุปถากพระองค์ช่วงแสวงหาทางหลุดพ้นด้วยการบำเพ็ญทุกขกิริยา ทรงแสดงธรรมจบหนึ่งในห้าปัญจวัคคีย์คือโกณฑัญญพราหมณ์ บรรลุธรรมขั้นโสดาบัน ผู้ที่เคยสวดมนต์ในบทธรรมจักกัปปวัตนสูตร จะพบในท่อนท้ายๆก่อนจบตรงว่า อัญญาสิวะตะโพโกณฑัญโย อัญญาสิวะตะโกโกณฑัญโย แปลว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ นั่นแหละ ในบทสวดธรรมจักรท่อนนี้ ก็มาจากตรงนี้ คือเมื่อโกณฑัญญพราหมณ์บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พระพุทธองค์ทรงรับรู้ได้ ก็ทรงอุทานขึ้นดังในบทสวด จากนั้นโกณฑัญญะก็ทูลขอบวช พระพุทธองค์ก็ทรงบวชให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือตรัสรับให้เข้ามาเป็นพระภิกษุได้ ชื่อว่าพระอัญญาโกณฑัญญะ ณ กาลนั้นเอง พระพุทธศาสนาก็ถึงพร้อมด้วยองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระรัตนตรัยได้บังเกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรก ณ วันอาสาฬหะนี้ ทราบความมาเป็นคร่าวๆกันแล้วนะ ก็ทราบต่อกันอีกสักนิดว่า พรุ่งนี้ สอง สิงหา ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นวันเข้าพรรษา ได้หยุดงานไปเที่ยวกันยาวกันหกวันติด หาเวลาสักห้านาทีสิบนาที หยุดจากภายนอกเข้าวัดไหว้พระ ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณกันบ้างก็จะดี สุขจะไม่เห็นตอนนั้น แต่ณจิตตั้งอยู่กับพระรัตนตรัย แม้เพียงหนึ่งนาที ทำไปเรื่อยๆ ตอนไหนก็ได้ ขอให้ตั้งสติคุมใจอยู่กับพุทโธ อานิสงส์นั้นจะเปิดสวรรค์กั้นนรก เหมือนคนซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ แอล ที เอฟ สะสมเป็นประจำไปเรื่อยๆ ยังไม่รวยวันนี้หรอก แต่พรุ่งนี้คืออนาคตรวยแน่ รวยชนิดไม่ต้องไปขอส่วนบุญใคร ที่ผมหายแวบไป สี่ถึงห้า วัน ก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับ ไปทำบุญบ้าง ทำบาปบ้าง แต่หนักไปทางบาปมากกว่า เลยถูกลงโทษ ฐานหนีเที่ยวโดยไม่ได้บอก แค่ห้าวัน ต้องเข้าโรงพยาบาลสองรอบ สองโรงพยาบาล คือจากกรุงเทพหนึ่งรอบก็ยังไม่หายดี ข้าที่ว่าอยากเที่ยวมากกว่ากลัวตาย ก็เลยตะกายตามพรรคพวกเขาไปอีก แล้วไงล่ะ พอตลอดไป เพื่อนเป็นต้องประคองเพื่อนใกล้ตาย คือผมส่งโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนล แบบฉุกเฉิน ชื่อเท่ดีเป็นอินเตอร์ เพราะต้องรับรักษาพยาบาลพี่น้องชาวลาว ที่ข้ามโขงจากฝั่งสวรรณเขตมารักษาพยาบาลที่นี่ด้วย ยอมรับว่าเคยไปโรงพยาบาลที่สมุทรสงครามตอนเล็กๆ หมอเอาน้ำมันตับปลาแบบน้ำที่เหม็นคาว ยิ่งกว่าปลาสดให้มากิน ขนาดบีบจมูกก็ยังอ้วกแตกอ้วกแตนทุกมื้อแล้ว ก็กว่า หกสิบ ปีไม่ได้เข้าโรงพยาบาลหลวงตามต่างจังหวัดอีกเลย เพิ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรก สมกับที่ต่อท้ายด้วยชื่อ International โรงพยาบาลหลวงแต่ละจังหวัดได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์ทันสมัยบริการด้วยใจน่ายกย่อง ยังไม่ได้บอกเลยว่าผมเป็นอะไรที่พรรคพวกต้องหิ้วส่งโรงพยาบาลฉุกเฉิน บอกแล้วก็อายเหมือนนางเอก คือกินเข้าไปแต่ละมื้อแล้วมันไม่ยอมออกมาดูโลกภายนอกนั่นแหละ ก็อย่างว่าผมมันมนุษย์ผ่าเหล่ากับคนทั่วไป นอนดึกตื่นสาย ดังนั้น ทั้งการกินการนอนการขับถ่าย ชีวิตแต่ละวันตั้งต้นจากเที่ยง และทุกอย่างต้องขับเคลื่อนด้วยยา เมื่อเดินทางไปไหนๆ ตารางชีวิตมันก็รวนไปหมด ทั้งการกินการถ่าย เมื่อไม่กินยาช่วงเดินทาง ขบวนการขับเคลื่อนภายใน มันก็เลยหยุดงานประท้วง ตอนเดินยางวันเจ็ดวันยังเฉย แต่พอโอวันแค่ข้ามราตรีเดียวไม่ขับถ่าย ความดันพุ่งระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ หูตาลาย มองอะไรมีใยแมงมุมคลุมไปหมด ทำบัตรเป็นคนไข้ใหม่ ซักอาการ วัดความดันแล้วเข้าคิวรอหมอ เจ้าหน้าที่แต่ละแผนกจิตใจบริการน่าชื่นใจ เหมือนโรงพยาบาลราชวิถีในกรุงเทพ ถึงคิว เขาประกาศเรียกชื่อเข้าไปพบหมอ คุณหมอไม่ทราบท่านชื่ออะไร ซักอาการแล้วให้ขึ้นเตียง นอนคลำท้อง เสร็จแล้วท่านคลาง อืม แบบนี้ต้องสวน อีกแล้วหรือนี่ เคยสวนลำกล้องจนปากกระบอกพรุน จนต้องเศร้าตลอดชีวิต นี่ต้องมาสวนลำทวารถึงมุกดาหาร จนครบทวารทั้งสอง เฮ้อ บุญสร้างแต่บางใดนะ ที่ชักใยให้ต้องมาประสบพบเจอกับการสวนมีเว้นวาย ออกมานั่งรอคิวไม่นาน คุณพยาบาลเรียกเข้าไปในห้อง เดินตามเข้าไป อ้าว กลายเป็นห้องทำคลอดซะงั้น อาการคุณไม่ดี เอาห้องนี้แหละ กำลังว่าง คุณพยาบาลบอกแบบเวทนา เปลี่ยนกางเกงแล้วขึ้นนอนตะแคงบนเตียง หันก้นมา ไม่ต้องอายนะ ใช่ คุณพยาบาลไม่อาย แต่ผมเนี่ยแทบเอาหน้าซุกหว่างเข่าที่งออายเขา คนเรานี่เขาแปลก ต่อหน้าคนอื่นทำเป็นอาย แต่ลับหลังชั่วได้ทุกอย่าง ชนิดไม่อายทั้งคนอื่นและตัวเอง สวนแล้วรีบเข้าห้องน้ำ มันมาแต่น้ำเนื้อไม่ยอมมา แต่มาบ้างดีกว่าไม่มาเลย อย่างน้อยช่วยให้ความดันลดระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าปลายๆ ยกมือไหว้คุณพยาบาลคุณหมอ พระคุณโรงพยาบาล ทั้งยาทั้งตรวจ ทั้งปฏิบัติการเจ้าหน้าที่แค่พันกว่าบาท โรงพยาบาลหลวงของไทย เป็นโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือประชาชน เท่าเทียมทั่วถึงจริงๆ แถมเผื่อแผ่ถึงเพื่อนประเทศ เดินตัวปลิวผิวปากขึ้นรถ ไปต่อโลดเลยผม กลับมาคืนวาน มานั่งคิดนอนคิด ที่อุดตันถึงวันนี้ก็ยังไม่เปิดโล่ง สงสัยเป็นเพราะเหล่าท่านเห็นผมหนีไปเที่ยวแล้วแช่งแง่แง่ ก็คิดแล้วต่อจากนี้ไปไหนๆ จะยื่นใบลาล่วงหน้าก็แล้วกันนะ อย่าแช่งกันเลย การบ้านการเมืองเรื่องตั้งรัฐบาลมายึดประเทศไปขายทอดตลาดให้พวกตะวันตกล่ะไปถึงไหนอาจมีคนถาม ผมก็ตามมั่งไม่ได้ตามมั่งเพราะรู้ว่าช่วงนี้จะมีสองเรื่อง คือเรื่องลิงหลอกเจ้า เพื่อจะกลับเข้าเมืองแล้วกั้นม่านบัญชาการชักใหญ่ กับเรื่องลิงหลอกสว ใช้แผนอำพรางสร้างแยกเพื่อให้โหวตนายกให้ได้แล้วกลับไปรวมกันตั้งรัฐบาลเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ กรอกกลิ้งไม่ยกเลิกไม่แก้ไขตอนนี้ ไปกลับกรอกเขียนเนื้อหาใหม่ ย้ายหมวดไปทั้งหมดในตอนหน้าตามบัญชาตะวันตกที่มันต้องการประเทศเป็นฐานทัพ ตามยุทธศาสตร์นาโต้เอเชีย ที่สหรัฐยุโรป จะเปิดสำนักงานประสานงานนาโต้เอเชียเป็นแห่งแรกขึ้นในภูมิภาคนี้ที่ญี่ปุ่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อปฏิบัติการกับอำนาจจีน นาโต้เอเชียด้วยภูมิศาสตร์ประเทศไทย ในความเป็น center ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ ไทยคือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ ถ้าไม่ได้ไทยเป็นฐานทุกอย่างในความเชื่อมต่อทางยุทธศาสตร์ในแผนปฏิบัติการเด็ดหนวดมังกรของสหรัฐยุโรปก็ล้มเหลว เหมือนตอนสงครามมหาเอเชียบูรพา ที่ญี่ปุ่นต้องใช้ไทยสร้างเส้นทางสายมรณะหรือที่รู้จักกันในชื่อสะพานข้ามแม่น้ำแคว เป็นเส้นทางไปโจมตีพม่าและอินเดียนั่นแหละ ก็เกริ่นไว้แค่นี้ก่อนขอให้จำไว้อย่าง สัจจะในหมู่โจรนั้นมีและเชื่อได้ แต่สัจจะในหมู่คนการเมืองไม่มีและเชื่อไม่ได้ ขืนเชื่อเสียเมืองเชื่อผม คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ